ปั๊มนมที่ทำงานทำความสะอาดกรวยปั๊มนมหลังปั๊มเสร็จอย่างไร หากจะให้ดีเลยแนะนำคุณแม่ค่ะเตรียมชุดอุปกรณ์ปั๊มนมไปให้เพียงพอแล้วก็พร้อมใช้นะคะในที่ทำงานเลยยกตัวอย่างเช่นคุณแม่นะคะปั๊มนมที่ทำงาน3รอบก็แนะนำให้คุณแม่นะคะล้างนึ่งฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็เตรียมชุดอุปกรณ์ในการปั๊มนมไปแบบนี้ให้ครบ3ชุดแบบนี้เป็นต้นค่ะเมื่อใช้งานกรวยปั๊มนมเสร็จจบทุกชุดเรียบร้อยแล้วนะคะก็เก็บนะคะกลับมาล้างนึ่งฆ่าเชื้อพร้อมกันที่บ้านแบบนี้ก็จะ work มากๆเลยงบประมาณจำกัดไม่สามารถที่จะซื้อชุดอุปกรณ์ปั๊มนมเพิ่มได้ก็ต้องแนะนำให้คุณแม่นะคะเนาะใช้อุปกรณ์ในการปั๊มนมใช้เสร็จในแต่ละรอบนะคะล้างด้วยน้ำยาล้างขวดนมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำการนึ่งฆ่าเชื้อนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็มาปั๊มต่อใหม่นะคะในรอบต่อไปแต่มันก็อาจจะยุ่งยากเนาะเพราะว่ามันต้องล้างนึ่งฆ่าเชื้อนะคะทุกครั้งหลังใช้งานอาจจะไม่ work นะคะในขณะที่เราต้องปฏิบัติงานไปด้วยหรือถ้ายิ่งกว่านั้นนะคะบางที่ทำงานนะคะอาจจะมีเพียงแค่น้ำยาล้างขวดนมนะคะให้คุณแม่หาล้างกรวยปั๊มนมหลังจากใช้งานเสร็จแต่ว่าไม่มีเครื่องนึ่งขวดนมเลยแม่คุณแม่หาสามารถที่จะใช้น้ำร้อนนะคะลวกชุดอุปกรณ์ปั๊มนมนะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็นำมาปั๊มนมต่อในรอบถัดไปแบบนี้ก็สามารถทำได้หรือถ้าไม่ได้จริงๆมีข้อจำกัดทุกทางเลยคุณแม่อาจจะต้องใช้เทคนิคคือบีบนมด้วยมือนะคะเพื่อเก็บนมสต็อกนั้นๆนะคะก็จะสะดวกสบายมากนะคะไม่ต้องล้างนึ่งอุปกรณ์ฆ่าเชื้อใดเอ่ยนะคะเพียงแค่ล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะบีบเก็บน้ำนมแม่ค่ะแต่ไม่แนะนำให้คุณแม่นะคะใช้อุปกรณ์ในการปั๊มนมเสร็จแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นหรือว่าในช่องแช่ฟรีซนะแล้วก็ไม่แนะนำให้คุณแม่นะคะเนาะใช้เป็นทิชชู่เปียกนะคะเช็ดทำความสะอาดกรวยปั๊มนมแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นหรือว่าช่องแช่ฟรีซวิธีนี้ก็ไม่แนะนำเช่นเดียวกันเพราะเราไม่มั่นใจในความสะอาดแล้วก็เราไม่มั่นใจนะคะว่าจะมีเชื้อโรคเจริญเติบโตขึ้นมาหรือไม่หากถ้าสมมุติว่ามีเชื้อโรคเจริญเติบโตขึ้นมาเรามาปั๊มนมนะคะเนาะอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่เชื้อโรคค่ะเข้าไปอยู่ในร่างกายลูกอาจจะมีผลทำให้ลูกค่ะท้องเสียท้องร่วงนะคะเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ก็ไม่ work เลยค่ะอยากให้คุณแม่คะเก็บรักษาน้ำนมแม่ทุกหยดส่งตรงถึงปากลูกนะคะได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุดด้วยถุงเก็บน้ำนมที่มีคุณภาพจะเลือกใช้เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะเนาะอย่างดีแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะราคาสบายกระเป๋านะคะแบบนี้ก็ได้ถุงจัดเรียงนมสต็อกนะคะจะใช้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้แบบนี้แล้วก็น้ำยาล้างขวดนมของเบบีทุกอย่างนี้นะคะพิกัดจิ้มได้เลยตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ค่ะ